สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมโดยประมาณ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้าย สี่ ดวงค่ะ ดาวพุธ ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวอังคารนะคะ จะมีผลหลักๆอยู่ในเดือนพฤษภาคม สำหรับดาวอาทิตย์จะยังคงมีผลต่อเนื่องอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรก พอครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็จะย้ายเข้าราศีพฤษภค่ะ บทบาทของดาวอาทิตย์ก็อาจจะมีบางส่วนที่เปลี่ยนแปลงไป ระยะเวลาในการให้ผลนะคะ ก็อย่างในภาพที่คุณเห็นอยู่นี้เลย และพอนะคะ เอาดาวทั้งหมดมารวมกันทั้งจักรราศี ก็จะเห็นนะคะว่ามีพระเกตที่ขยับย้ายด้วยก็จริงค่ะ แต่ว่าบทบาทของเขานะคะ จะไม่ค่อยต่างจากช่วงที่ผ่านมามากนัก ก่อนหน้านี้นะคะ กุมร่วมกับพระราหู พอย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริ ก็ยังคงเป็นบ้านของพระราหูค่ะ ฉะนั้นภาพรวมก็ยังคงส่งกำลังถึงดาวเจ้าเรือน ทำให้พระราหูมีความแข็งแกร่งต่อเนื่องอยู่ดี ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ที่ดาวประจำตัวกุมร่วมกับพระราหู ทำให้คุณจะต้องรับรู้แล้วก็รับมือกับอุปสรรคหลายๆอย่าง จัดการได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ประคับประคองกันมาได้ เพราะว่าดาวประจำตัวก็ยังคงมีความแข็งแกร่ง แต่ว่าหลังวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะคะ ที่ดาวพุธจะย้ายเข้าภพมรณะ สภาพแวดล้อมของดาวก็จะเปลี่ยนแปลงไป วิธีการรับมือกับสิ่งต่างๆของคุณก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนตามไปด้วย จะรูปแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ แต่ว่าโดยภาพรวมนะคะ ให้ทราบไว้ว่าอุปสรรคปัญหา เรื่องยุ่งยากหลายๆอย่างเนี่ยมันจะถูกจัดการได้มากขึ้น หรือว่าอะไรที่มันค้างค้างรอการสะสางคลี่คลาย อะไรที่ไม่ได้ข้อสรุปก็จะมีความคืบหน้าเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะสรุปไปในทางที่คุณอยากให้เป็นหรือไม่ก็ตาม และสำหรับคนที่ได้ฟังคลิปการย้ายของดาวพฤหัสที่เราเพิ่งทำจบไปนะคะ คุณจะทราบว่าดาวพฤหัสจะเดินผิดปกติอีกครั้งในช่วงไหน ถือว่ามีความสำคัญนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะย้ายเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ให้อานิสงส์ที่ดีกว่าเดิมแล้วก็ตาม สำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้ฟังคลิปดาวพฤหัส เราแนะนำอยากให้คุณฟังค่ะ มันมีหลายแง่มุมนะคะ ที่อาจจะแตกต่างไปจากสิ่งที่คุณเคยได้ยินกันมา เพราะถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะย้ายออกจากภพเรือนที่เสียแล้ว แต่ว่าภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ ดาวดวงอื่นเขาเพิ่งทยอยย้ายเข้ามาแทนที่กันค่ะ ทำให้เรื่องบางเรื่องนะคะ ที่มีผลในช่วงก่อนหน้านี้ มันยังคงมีบางสิ่งนะคะ บางอย่างที่ยังส่งอิทธิพลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะนะคะ เป็นเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการพลัดพรากความห่างเหิน จะเกิดขึ้นจากความเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะคะ เช่นว่าถ้าใครรองานที่จะไปทำในต่างถิ่นต่างแดน คุณมีโอกาสที่จะได้ไป หรือไม่นะคะก็อาจจะมีแผนที่กำลังจะย้ายถิ่นฐาน มีความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีบางคนนะคะที่ยังคงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม ผลประโยชน์บางอย่างในครอบครัว ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นปัญหาที่มีความยืดเยื้อ ความยุ่งยากในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆ ยังคงมีโอกาสเข้ามารบกวนคุณได้อยู่ แต่ว่าอะไรที่มันเป็นสิทธิ์หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้ คุณย่อมได้ในสิ่งนั้น แค่ว่ามันอาจจะต้องออกแรงนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้กันมาแบบง่ายๆ จุดเปลี่ยนที่แท้จริงของภพมรณะนี้นะคะ จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อ ดาวเจ้าเรือนค่ะ ดาวอังคารย้ายเข้ามาในเดือนมิถุนายน นั่นถึงจะถือว่านะคะเป็นบทสรุปของภพเรือนนี้อย่างแท้จริง ส่วนในอนาคตอันใกล้นะคะสำหรับทิศทางที่ดาวกำลังทยอยย้ายเข้าภพมรณะ ถือว่าก้าวเข้าสู่วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ค่ะ อยู่ในช่วงของการคัดกรองผู้คน บ่งบอกว่านะคะชีวิตกำลังมีการเปลี่ยนถ่ายสิ่งต่างๆ ผู้คนรอบตัว คนเก่าไป คนใหม่มา เป็นไปได้ที่หลายๆคนนะคะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด ที่คุณจะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกสิ่งหนึ่ง โดยเฉพาะนะคะในตำแหน่งของภพมรณะนี้ มีดาวประจำราศีดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้ด้วย เข้าสู่โหมดของการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนค่ะ เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนนะคะมีกำลังลดน้อยลง บ่งบอกว่านะคะมีความเหนื่อยล้าสะสมค่ะ อึดอัดกับช่วงก่อนหน้านี้กันมาพอสมควร มาถึงตอนนี้นะคะเป็นไปได้ทั้งที่คุณทำใจยอมรับหรือว่าปล่อยวางได้มากขึ้น หรือว่าเริ่มผ่อนค่ะเริ่มดึงจังหวะตัวเองให้ช้าลง ใช้การตึกตรองนะคะมีความรอบคอบมากขึ้น ดาวพุธในตำแหน่งนี้นะคะเหมือนอยู่ผิดที่ผิดทาง ถ้าเปรียบเป็นคนนะคะก็เหมือนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เท่าที่ควร ดีตรงที่นะคะยังมีมิตรที่พอจะช่วยเหลือประคับประคองกันไปได้ เพราะไม่ว่าดาวอะไรนะคะที่อยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุตรงนี้เป็นแม่ธาตุไฟ การให้ผลไม่ว่าจะด้านที่ดีหรือเสียย่อมเห็นภาพเห็นผลชัดเจน บ่งบอกนะคะว่ามีเรื่องที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่าง มีเกณฑ์ของการพลัดพรากห่างเหินหรือว่าต้องเดินทางไกล แล้วก็หลังจากนะคะวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ดาวเขาจะกุมร่วมกันครบทั้งสามดวง ดาวสามดวงนี้นะคะเขามีหลายส่วนที่เขาเกื้อหนุนกันอยู่ค่ะ แต่ว่ามารวมตัวกันอยู่ในภพเรือนที่เสีย จึงมีทั้งเรื่องที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องรับมือ เช่นว่านะคะถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บที่แฝงอยู่ ก็อาจจะมีอาการให้คุณเห็นค่ะ สามารถตรวจพบเจอก่อนได้ที่จะลุกลาม ตรงนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีนะคะ ที่ได้รู้ไว ตรงนี้ให้รู้คร่าวๆไว้ก่อนนะคะว่าทิศทางความเป็นไปของภพเรือนนี้จะมีลักษณะที่มีดีมีเสียเกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกัน ที่แน่ๆนะคะเรื่องของการเงินผลประโยชน์จะมีความเข้มข้นพอสมควรในเดือนพฤษภาคมนี้ เราจะค่อยๆไล่กันไปทีละเหตุการณ์นะคะเริ่มจากดาวที่ขยับย้ายก่อนเป็นดวงแรกดาวอังคารที่อยู่ในภพปัตตนิค่ะเป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือนภพมรณะแล้วก็ภพสหัชชะ ก็มีทั้งเรื่องที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องระวัง แว็บแรกเลยนะคะที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ค่ะ ที่มีความเปราะบางไม่ว่าจะกับสถานะไหนเน้นเฉพาะกับคนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตเป็นหลัก คนโสดก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งคนมีคู่ครองคนรักก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเช่นว่าหัวหน้าเจ้านายนะคะคู่หุ้นส่วนลูกค้าคนที่จ้างงานคุณหรือแม้แต่กระทั่งคู่แข่ง บทบาทของใครบางคนในที่นี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งในที่นี้นะคะเราจะให้น้ำหนักไปในทางที่ดี เช่นว่าถ้าก่อนหน้านี้คู่ครองของคุณเจ็บป่วยไม่สบายเรื้อรังต้องดูแลรักษากันนานมาถึงตอนนี้ก็อาจจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะในอดีตที่คุณจะต้องทำอะไรร่วมกับใคร ถ้าเกิดความไม่สบายใจอย่างเช่นว่าคู่ค้าคู่สัญญา มาถึงตอนนี้นะคะสัญญาก็อาจจะใกล้จะหมด คุณเป็นอิสระสามารถที่จะเปลี่ยนคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ได้ เช่นว่าเป็นศิลปินดารานะคะก็เปลี่ยนสังกัดเปลี่ยนคนดูแล หรือว่าใครนะคะแอบส่งใบสมัครไปทำงานที่อื่นอาจจะถูกเรียกตัวค่ะ ได้ไปที่ทำงานใหม่นะคะชีวิตการทำงานย่อมเปลี่ยนแปลงไปโดยปริยาย รวมไปถึงเรื่องของหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ มรดกพินัยกรรมที่มีปัญหายืดเยื้อมาถึงช่วงนี้ก็อาจจะมีความคืบหน้าอะไรบางอย่างให้เห็นกัน ช่วงก่อนหน้านี้นะคะบางคนก็อาจจะมีเหตุจำเป็นค่ะ ไม่สามารถเก็บทรัพย์บางอย่างไว้ได้ โดยเฉพาะนะคะต้องเอามาใช้จ่ายสิ่งจำเป็นต่างๆในครอบครัว ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงค่ะไม่ตายก็หาใหม่ได้ขอแค่ให้มีกำลังใจที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะร้อนมากกันหน่อยนะคะดูแลสุขภาพกันด้วย ใครที่มีสัตว์เลี้ยงก็น่าเป็นห่วงหน่อย และสุดท้ายนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะที่ดาวคู่ครองคนรักดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนที่เสีย ถ้าคุณนะคะสามารถประคับประคองให้ผ่านพ้นเดือนมิถุนายนไปได้ ก็ถือว่าผ่านจุดอันตรายแล้วนะคะ ปัญหาหลายๆอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายค่ะคุณต้องใจเย็นๆ รอให้ดาวทยอยย้ายออกจากภพมรณะไปก่อน ตรงนี้นะคะเราแค่บอกทิศทางที่มันจะดีขึ้นไม่ใช่ว่ามันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยได้สักทีเดียว แล้วก็มีโอกาสที่บางคู่นะคะก็จะไม่สามารถไปต่อกันได้ เราต้องพิจารณาให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงค่ะ ชีวิตของคนเรามันก็ต้องมีทั้งที่สมหวังแล้วก็ผิดหวัง ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคน ถ้ามองในทางที่ดีนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ยิ่งถ้าดาวอังคารนะคะ ย้ายเข้ากับบ้านตัวเองเป็นเกษตรเมื่อไรนั้นใช่เลย นั่นหมายถึงนะคะ เป็นคู่ที่ไม่ส่งเสริม อานิสงส์ที่ดีที่คุณจะได้ก็คือ การได้กลับมารักตัวเองอีกครั้ง แค่นี้ก็ถือว่าประเสริฐแล้วค่ะ สำหรับเรานะคะ ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการได้กลับมารักตัวเอง ถ้าความรักของคุณในอดีตมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าตอนที่คุณอยู่คนเดียว ชีวิตของคนเรามันต้องขับเคลื่อนแล้วก็ไปต่อค่ะ ก็แค่ให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้เรียนรู้คนใหม่ๆ สำหรับคนโสดก็เช่นกันนะคะ คุณยังคงต้องเจอบททดสอบที่เกี่ยวกับความรักอีกพักใหญ่ๆ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถือว่ามีอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เขาเข้ามาส่งกำลังร่วมด้วย เขาจะเข้ามาผลักดันให้คุณจะต้องมีการริเริ่มหรือว่าต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวค่ะ ต้องใช้ความมานะพยายาม ความอดทน ไม่ว่าจะกับเรื่องใดจะกับสถานะไหน คุณจะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์เป็นระยะระยะ มีสิ่งที่คุณจะต้องฝ่าฟันเอาชนะอุปสรรค ถ้าเป็นคนนะคะที่เข้ามาฝึกความอดทนของคุณเรามองว่าก็น่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ ไม่ว่าจะกับสถานะไหนนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าจะทำให้คุณมีเรื่องได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจ สำหรับคนที่อายุมากกว่าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้ แต่ว่าแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ด้วยความที่นะคะ ดาวเสาร์เขาเป็นดาวที่มีคู่ศัตรูเยอะ ขยับไปเจอองศาของดาวจันทร์ ดาวอังคาร หรือว่าดาวศุกร์ ก็เป็นเรื่องได้หมดแหละค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องฝ่าฟัน ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณไปพบเจอกับความเจริญก้าวหน้าในภายภาคหน้า แค่ว่าอย่าไปยึดติดกับการสูญเสีย แล้วก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง มองทุกอย่างนะคะให้เป็นเรื่องของสัจธรรม มีธรรมะควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตค่ะ ทั้งสุขและทุกข์นะคะ ไม่มีอะไรที่ยั่งยืน แค่ประคับประคองตนนะคะ ให้ดีที่สุดในแต่ละวัน เราจะได้มีกำลังใจที่ดีค่ะ ไปขับเคลื่อนสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆกับชีวิตของเรา สรุปนะคะ สำหรับดาวอังคาร อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าจะมีทั้งด้านที่ดีและเสีย อยู่ที่ว่าคุณจะได้รับอานิสงส์ด้านไหนมากกว่ากัน แต่ว่าถ้ามองในทางที่ดี ทุกการเกิดหรือว่าเริ่มใหม่ ย่อมที่จะต้องจบจากสิ่งเก่าก่อนเสมอ ขอให้ทุกๆการเริ่มใหม่ของคุณพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สำหรับดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธนะคะ ที่จะทยอยย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวอาทิตย์ เขาจะอยู่ร่วมกันตรงนี้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆค่ะ ไม่ถึงเดือน ดาวสามดวงนี้นะคะเขาก็มีหลายส่วนที่เกื้อหนุนกัน แต่ว่ามารวมตัวกันอยู่ในภพเรือนที่เสีย ในคลิปนี้นะคะเราจะตีความแบบผสมดาวทั้งสามดวงไปเลย อย่างที่บอกไปนะคะว่าภพเรือนนี้เป็นภพเรือนของการพลัดพรากความห่างเหิน ซึ่งตอนนี้นะคะดาวเจ้าเรือนดาวอังคาร เขาไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะเชียวค่ะ เขาเชื่อมโยงกัน ถ้าคุณมีอริศัตรูนะคะ คนที่ไม่หวังดี ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน คุณจะเห็นธาตุแท้ อะไรที่คุณไม่เคยรู้ คุณก็จะได้รู้ งานที่ไม่ใช่ เพื่อนฝูงที่ไม่จริงใจ บริวารหรือว่าคนที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือคิดไม่ซื่อ ทำคุณคนไม่ขึ้น เดี๋ยวคุณจะค่อยๆเห็น แล้วก็จะมีเหตุให้เขาแพ้ภัยไปเองค่ะ ก็จะเข้าเกณฑ์ของการพลัดพรากห่างเหินเลิกคบกันไป ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการพบเจอสิ่งที่ดีกว่า เป็นการคัดกรองผู้คนที่ไม่ส่งเสริมออกไปจากชีวิต ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ มันย่อมที่จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป จะมากหรือน้อยยังไงก็ต้องมี บางคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนสายงานไปเลยก็ได้ เพราะทั้งดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธนะคะในตำแหน่งนี้ ในเรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนไม่คล่องตัวเท่าที่ควรค่ะ อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ว่าคุณอาจจะไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เท่าที่ควร ประคับประคองความรู้สึกกำลังใจของตัวเองให้ดี ที่แน่ๆนะคะ เรื่องของภาระค่าใช้จ่าย เหมือนกับว่าจะได้พักหายใจหายคอไปได้ไม่นานค่ะ มาเดือนนี้นะคะ ดาวการเงินเข้าภพเรือนที่เสีย นั่นบ่งบอกถึงภาระค่าใช้จ่ายนะคะ จะกลับมาสร้างความวิตกกังวลให้คุณได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าวางแผนแล้วก็เตรียมการตั้งรับกันเอาไว้ ก็พอที่จะประคับประคองกันไปได้ เพราะว่านะคะในคลิปก่อนหน้าคลิปสงกรานต์เราน่าจะมีเตือนเรื่องของค่าใช้จ่ายกันไปแล้ว ซึ่งบางส่วนก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณทราบล่วงหน้าอยู่แล้ว เดี๋ยวหลังวันที่ สิบสี่ นะคะ ที่ดาวอาทิตย์เขาจะย้ายออก ก็จะเริ่มเบาบางลงได้บ้างนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ต้นเดือนนี้ก็อาจจะรู้สึกหนักหน่วงกันหน่อยค่ะ เรื่องของการติดตามทวงหนี้ก็เช่นกัน ถ้าไม่จัดการทำให้เสร็จสิ้นไปก่อนช่วงนี้นะคะ มาถึงตอนนี้ก็อาจจะมีความไม่สะดวกเท่าที่ควรค่ะ ทวงเงินคืนได้ยาก อีกทั้งนะคะ คุณก็ยังไม่ควรประมาท ถ้าทำอะไรร่วมกับใคร โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เกณฑ์ที่คุณจะมีคนเข้ามาพูดเรื่องเงินเรื่องทองกับคุณก็ยังมี เวลาที่ดาวเข้ามากลุ่มร่วมกันหลายดวงนะคะ มันก็จะมีปัจจัยภายนอกเข้ามามีอิทธิพลเยอะค่ะ มีทั้งที่คุณควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดก็อาจจะมีเข้ามาด้วย บางคนนะคะ สิ่งที่คุณทำร่วมกับผู้อื่นก่อนหน้านี้ เรื่องของผลประโยชน์นะคะ ก็อาจจะมาสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้คุณได้ด้วยเหมือนกัน แต่ในด้านที่ดีนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะมีลาภผลจากแดนไกล มีช่องทางหรือว่ามีแหล่งรายได้ในต่างแดน หรือว่าการทำมาหาได้ของคุณนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างชาตินักท่องเที่ยว หรือว่าเป็นสายงานออนไลน์ก็ได้ ตรงนี้ถือว่ายังมีทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่คุณจะต้องพึ่งพาผู้ใหญ่ ช่วงนี้เขาอาจจะไม่สามารถช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้เท่าที่ควร อาจจะมีเหตุให้เขามีธุระมีเรื่องยุ่งยากบางอย่างที่จะต้องไปจัดการ หรือไม่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยก็ได้ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานยากๆให้ทำ โดยอิทธิพลของพระราหูนะคะ ที่ยังคงมีความแข็งแกร่งแล้วก็เล็งลัคนาโดยตรง เขาจะไม่ปล่อยให้คุณได้ทำอะไรง่ายๆแน่นอน แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน แต่ว่าถ้ามองในด้านที่ดีก็มองได้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ยึดติดกับการทำอะไรแบบเดิมๆ ตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ มีความท้าทายอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป เวลาที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะนะคะ ก็แน่นอนว่าอาจจะต้องมีเรื่องของความรู้สึกขุ่นมัวกันได้บ้าง ช่วงนี้ก็ปิดหูปิดตาไปสักข้างหนึ่งก่อนค่ะ เรื่องบางเรื่องปล่อยผ่านได้ก็ควรปล่อยผ่านไป เป็นช่วงที่คุณนะคะยังคงถูกกระตุ้นจากคนรอบข้างได้ง่ายอยู่เหมือนกัน ดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายกันไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนงานนะคะ แต่อาจจะต้องมีเรื่องของการหยุดชะงักหรือว่าการขาดงาน ด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งก็ได้เหมือนกัน เดือนนี้นะคะ อารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของการทำงาน จากที่มีความลังเลหรือว่าหนักหน่วงนะคะ สำหรับคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง มาถึงจังหวะนี้คุณก็น่าจะมีคำตอบในใจอยู่แล้ว หลายๆอย่างนะคะ มันก็จะพัดพาให้คุณจะต้องพบเจอการเปลี่ยนแปลง จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องมีให้เห็นกัน แต่ไม่ว่านะคะ คุณจะอยู่หรือว่าคุณจะไปจากงานเก่าที่คุณทำอยู่นี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วทั้งสิ้น เพราะว่าบางคนนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ เรื่องของการทำงานอาจจะยังไม่ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงของคุณในรอบนี้ก็ได้ วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้เป็นระยะระยะนะคะ นาฬิกาชีวิตของคนเราจะไม่เท่ากัน โดยรวมแล้วนะคะ เป็นช่วงของการคัดกรองผู้คนในชีวิต และสำหรับคนรอบข้างที่ยังอยู่ในชีวิตของคุณมาถึงตอนนี้ ล้วนแล้วนะคะ ย่อมที่จะต้องมีเรื่องของการพึ่งพาอาศัยกัน หรือว่ามีภาระบางอย่างที่คุณจะต้องรับผิดชอบด้วยกัน อีกทั้งนะคะยังมีเกณฑ์ของการเดินทาง ไปได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกล แต่ก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ยังมีโอกาสที่คุณจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันได้ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับดาวสามดวงนี้ และพอวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ที่ดาวอาทิตย์เขาจะแยกตัวออกมาอยู่ในภพสุภะ มีผลไปถึง สิบสี่ มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เป็นการเข้ามากุมร่วมกับทั้งดาวพฤหัสและก็มฤตยู ตรงนี้นะคะเป็นภพเรือนเป็นบ้านของดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนเขายังคงไปอยู่ในมรสุมของภพมรณะอยู่เลยนะคะ ทำให้ดาวผู้มาเยือนทั้งสามดวงนี้ ก็ยังคงอยู่ในวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนนะคะ ความร้อนแรงของดาวอาทิตย์ก็จะลดน้อยลงไปจากช่วงก่อนหน้านี้ อีกทั้งนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องไม่ลืมด้วยค่ะ ว่าดาวอาทิตย์เขาเป็นตัวแทนมาจากภพเรือนไหน มาจากภพวินาศนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าเขาจะเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหน ก็จะนำความเป็นวินาศติดตัวไปด้วยเสมอ สำหรับคนที่เรียนโหราศาสตร์นะคะ คุณจะเห็นความซับซ้อนของการตีความตรงจุดนี้ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องฝึกค่ะ ฉะนั้นนะคะ หลายๆความหมายที่เราตีความไปนะคะ มันยังคงส่งผลต่อเนื่องมาถึงตอนนี้ด้วย ในตำแหน่งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นภพเรือนที่ดี แต่ว่ามองในด้านที่ดีอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะ คุณยังคงอยู่ระหว่างช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงอยู่เลย อดทนนะคะ เราให้ดาวผ่านพ้นภพมรณะไปให้หมดซะก่อน ปลายเดือนพฤษภาคมนี้ก็รู้เรื่องแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะพูดถึงเกณฑ์ของดาวอาทิตย์ที่นอกเหนือจากที่เราตีความไป มีเกณฑ์ของการติดต่อการดีลงานอะไรที่อยู่แบบลับๆ อยู่เบื้องหลัง การปกปิดซ่อนเร้นค่ะ คุณมีความลับกับคนอื่น หรือว่าคนอื่นมีความลับกับคุณก็ได้ มีการช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนอะไรบางอย่างที่ไม่เปิดเผย เกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะ ยังคงมีผลต่อเนื่องมาถึงช่วงนี้ บางคนก็อาจจะมีความสนใจที่เกี่ยวกับของเก่าโบราณค่ะ หรือว่าเป็นศาสตร์ลี้ลับสายมู เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเลื่อมใสศรัทธานะคะ บางสิ่งบางอย่าง ช่วงนี้ก็อาจจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์สำหรับบางคน ส่วนในด้านที่คุณจะต้องระวังนี้จะเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักเลยค่ะ คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานเหนือกว่า ใครนะคะที่มีเรื่องของคดีความฟ้องร้อง อาจจะมีความล่าช้าสะดุดติดขัดนะคะ ทุกอย่างที่คุณจะต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจ ช่วงนี้ถือว่าไม่ส่งเสริมเท่าที่ควร ถ้าคุณจะทำนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ควรไปทำหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ แล้วก็ต้องควรทำเป็นแบบลับๆนะคะ อย่าออกหน้าออกตา คนที่อยู่ในต่างแดนนะคะ อยู่ห่างบ้านห่างครอบครัวไปนาน คุณก็มีโอกาสที่จะได้กลับบ้านกับภูมิลำเนา บางคนมีโอกาสได้สืบทอดกิจการบางอย่างของครอบครัว หรืออาจจะได้รับมอบหมายนะคะ ให้คุณจะต้องไปทำงานแทนหน้าที่ของเพื่อนบางคนเป็นการชั่วคราว มีโอกาสที่คุณจะได้รู้จักหรือว่าได้เพื่อนใหม่เป็นชาวต่างชาติ ไปรู้จักกันบนโซเชียลออนไลน์ก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการวางตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักเลยนะคะ ถ้าได้รับมอบหมายอะไรยากๆให้ทำก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ และสุดท้ายนะคะ สำหรับท่านที่ได้ฟังมาถึงนาทีนี้ ตรงนี้นะคะเราให้เป็นข้อมูลพิเศษเพิ่มเติมไว้ ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน เกือบครึ่งปีนะคะ ดาวเสาร์เขาจะกลับมาเดินผิดปกติ ตรงนี้นะคะมีผลทำให้อาจจะไม่เหมาะนะคะที่คุณจะริเริ่มหรือว่าบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆ ควรทำในสิ่งที่คุณมีอยู่ในมือถืออยู่ไปก่อนให้ดีค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของการปรับปรุงพลิกแพลงทำให้มันทันยุคทันสมัยนะคะ ตรงนี้น่าจะเหมาะกว่า แต่ว่าถ้าจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นการเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมย่อมทำได้ เอาเท่าที่เราเห็นตอนนี้ก่อนนะคะ ขอให้เป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนเป็นพอค่ะ หมายถึงลงทุนเยอะๆนะคะ ทำได้นะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่จะต้องไม่มีความเสี่ยง ไม่มีปัญหากลับมาสู่คุณในภายหลัง เช่นว่าถ้าคุณจะลงทุน คุณก็ต้องมีเงินสำรอง มีแผนหนึ่งแผนสองรองรับ อันนั้นคุณย่อมที่จะเสี่ยงได้ เพราะว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคเองนะคะ เราดูจากตรงนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ยาก พวกคุณนะคะจะต้องได้มาจากน้ำพักน้ำแรงกันซะเป็นส่วนใหญ่ นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไม ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งปีหลังถึงไปต่อกันได้ยาก เพราะว่าดาวเสาร์นะคะเขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ หลักทรัพย์ บ้านรถที่ดินคอนโดนะคะ เมื่อดาวเดินผิดปกติก็คือการหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่มีการขับเคลื่อน ใครที่อยู่ในสายงานอาชีพนี้นะคะ คุณอาจจะต้องมองหาทางหนีทีไล่เผื่อไว้ หรือว่าถ้ามีแผนที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ก็อาจจะขายได้ยากเช่นกัน และสำหรับปัจจุบันนะคะ ณ เวลานี้ที่คุณฟังคลิปนี้ไปจนถึง สิบสี่ มิถุนายนโดยประมาณ ก็แค่ต้องระวังในสิ่งที่เราเตือนไปนะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ เพราะว่าต่อจากนี้ก็จะมีดาวที่เป็นเกษตรอยู่ถึงสองดวงค่ะ เรายังไม่ได้เข้าไปดูอย่างละเอียดนะคะ แค่ว่าเห็นว่าการย้ายครั้งต่อไปของทั้งดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์ จะย้ายเข้าภพเรือนตัวเองเป็นเกษตรกัน นั่นหมายถึงมีความแข็งแกร่งที่สุดแล้ว ซึ่งมันก็ควรที่จะต้องมีทิศทางที่ดีอะไรบางอย่างในช่วงเวลานั้น ก็ย่อมเป็นผลที่มาจากการกระทำของพวกคุณในช่วงนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ว่าจะนำพาตัวคุณเองไปได้รับอานิสงส์ที่ดีกันได้มากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นนะคะ มันถึงเวลาที่พวกคุณจะต้องทำในสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่ทำในสิ่งที่อยากทำค่ะ ใครนะคะที่ทำดีอยู่แล้ว เราก็ขอให้คุณรักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองกันเอาไว้ เราทำได้แต่เพียงให้แนวทางนะคะ ส่วนมันจะเกิดขึ้นได้จริงมากแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับพวกคุณแต่ละคน ทุกนาทีมีความหมายค่ะ ผ่านแล้วผ่านเลย มีเงินก็ไม่สามารถซื้อเวลากลับมาได้ ฉะนั้นนะคะ ทำทุกนาทีของพวกคุณให้มีความหมายที่สุด และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ